สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์หลอนของทีมงานนักขายนำโดยคุณธนง ซึ่งมีภารกิจต้องเดินทางขึ้นลงไปจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือจนมีเหตุให้ต้องพบกับชายแก่ลึกลับ ส่วนจะน่ากลัวเพียงใดนั้น มาติดตามรับฟังได้เลยค่ะ ผมชื่อธนงครับ อาชีพพนักงานขาย เมื่อก่อนผมเป็นเซลแมน ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าประจำอยู่ในกรุงเทพ และอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่หลายปี ต่อมาทางบริษัทได้แต่งตั้งให้ผมเป็นผู้จัดการต่างจังหวัด เอาเข้าจริงก็คือถูกย้ายนั่นแหละครับ ได้แต่บ่นในรถคนเดียว เพราะงานหนักกว่าเดิม แต่เงินเท่าเดิม ที่ว่างานหนักก็คือต้องขับรถเดินทางไกลบ่อยนี่แหละครับ ระยะหลังมานี้ผมต้องขึ้นเหนือบ่อย มีทีมงานมาด้วยสองคน มีผม ออส กับเกษม เราผลัดกันขับรถ คืนนี้ต้องเข้าที่พักก่อน เราได้โทรศัพท์จองไว้ก่อนแล้ว เป็นรีสอร์ทอำเภอรอบนอกเมืองเชียงใหม่ ไม่เกิน4 ทุ่มก็คงเดินทางไปถึง เราจึงขับรถไม่เร่งรีบนัก และจอดแวะกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอกินกันอิ่มแล้ว ก็รออาหารย่อย เราสามคนพูดคุยกัน ออสซึ่งเป็นคนในพื้นที่ไม่รู้คิดอะไรของมัน ถึงพูดถึงเรื่องน่ากลัวขึ้นมา ออสเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ผมจะมารับงาน ได้มีทีมงานที่มีกันสามคนผลัดกันขับรถ ผ่านลำพูนจนเข้าเขตเชียงใหม่ ตอนนั้นเวลาประมาณ2 ทุ่ม ทีแรกผมจะห้ามเล่า ขับรถกลางค่ำกลางคืน ใครเขาให้พูดเรื่องผีผีสางๆ แต่ฝนกำลังตก คงต้องนั่งรออีกสักครู่ โต๊ะข้างเคียงก็ว่าง เลยปล่อยให้เล่าไป กะว่าฝนหยุดตกก็จะออกรถ ออสได้เล่าว่า เป็นคืนที่มีฝนตก อากาศมันก็ขมุกขมัว 6 โมงเย็นยังมืดราวกับ3 ทุ่มเลยทีเดียว ทั้งคนทั้งสภาพแวดล้อม มันช่างเหมือนกับคืนนี้เลย เกษมตั้งใจฟังมาก ส่วนผมนั่งเล่นโทรศัพท์ แต่หูก็ยังได้ยินอยู่ดี รถยนต์แล่นฝ่าสายฝนสู้ใหญ่ จนฝนเริ่มซา ขับผ่านที่มีผู้คนอยู่อาศัย เข้าสู่เขตทุ่งนา ระหว่างที่ขับรถไป คนขับรถมองเห็นแสงไฟอะไรไม่รู้ตะคุ่มตะคุ่มอยู่สว่างเรืองๆเหมือนกระสือ ออสเป็นคนขับร้องบอกเพื่อนให้ช่วยดูที อะไรมันอยู่ข้างนอกเพื่อนๆ เพ่งมองเพียงแวบเดียว แค่แวบเดียวเท่านั้น ต่างก็พากันเบือนหน้าท่าทางลุกลี้ลุกลน ออสจึงถามแสงประหลาดนั่นคืออะไร จะใช่สิ่งที่เขาสงสัยหรือไม่ แล้วตกลงมันแสงอะไรล่ะ ผมถามทั้งที่ยังมองหน้าจอโทรศัพท์ ออสก้ำกลืนคำพูดก่อนจะเปล่งเสียงออกมาว่า ดูราวมันจะยากเย็นเต็มที แสงนั้น มันคือ ผีโพง ฮะ อะไรนะ ผีโพง ผมหลุดเสียงดัง จนเจ้าของร้านหันมามอง พอขับไปได้หน่อยเดียว เครื่องยนต์เกิดกระตุก ออสเล่าต่ออีกว่า พอขับไปได้หน่อยเดียว เครื่องยนต์เกิดกระตุกขึ้นมา ไม่ทราบสาเหตุ ในที่สุดก็ต้องจอดรถข้างทาง เป็นหนทางเปลี่ยวเสียด้วย ไม่มีชุมชน ไม่มีไฟกิ่งส่องทาง เมื่อเครื่องยนต์ดับ เรื่องจะหาอู่ซ่อมแถวนั้นคงยาก และมันยังดึกมากแล้วด้วย ไม่รู้จะทำยังไงต่อไป ก็ต้องลงมาเปิดฝากระโปรงรถ ช่วยกันดู ช่วยกันซ่อมไปตามเรื่อง รถคันนี้ของบริษัทเพิ่งผ่านศูนย์บริการตรวจเช็คซ่อมมาแล้ว แล้วทำไมมันดับได้ ออสได้แต่ออกปากบ่นตามเรื่อง ต่างคนต่างก็ไม่สันทัดเรื่องเครื่องยนต์ ก็แก้ไขกันเท่าที่ทำได้ กำลังทำเพลินๆ ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ใกล้เข้ามา เพื่อนคนหนึ่งแยกไปทำธุระส่วนตัว ได้ผวาวิ่งกลับมา เพราะเห็นสิ่งนั้นมันน่ากลัว เข้ามาสะกิดให้เพื่อนๆดู อะไรของเอ็งวะ ยืนปล่อยไปเรื่อย ระวังโดนตามนะเฮ้ย จะอะไรซะอีกล่ะ ที่จะตาม ก็ผีตายโหงข้างทางไง ออสไม่ชอบใจเสียเลย แต่จำเป็นต้องลงจากรถ ไม่ใช่ เมื่อกี้กูเห็นหรือหันไปดูเองละกัน ออสกับเพื่อนอีกคนหันไปมองตามมือชี้ ที่เห็นคือตาแก่เดินท่อมๆริมน้ำ ตอนนั้นแกหันหลัง ฉายไฟไปอีกทาง อ๋อ ก็คนหาส่องกบไง ออสกับเพื่อนอีกคนคลายใจ ตั้งหน้าแก้ไขเครื่องยนต์ต่อไป สายตาก็คอยแลหารถคนที่สัญจรไปมา จะได้โบกมือให้ลงมาช่วย ไหว้วานให้มาดูเครื่องยนต์ให้ที พอลองแก้ไขได้สักพัก ก็เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ทำท่าจะทำงานได้อีกครั้ง ตาแก่หากบหันหน้ามาทางนี้ ฉายไฟเข้ามาใกล้ ต่างคนต่างก็ได้ยินเสียงแกงึมงำมาแต่ไกล จนแกเข้ามาในระยะ เพื่อนกำลังบิดกุญแจสตาร์ทรถเป็นต้องหยุด เมื่อเสียงแกพูดวนเวียนอยู่สองสามคำเท่านั้น ปลาดุก ปลาลิม ปลาดุก ปลาลิม ออสที่กำลังซ่อมรถอยู่นั้นรีบแก้ไขมือเป็นระวิงเลยถึงขนาดยกมือไหว้ขอคุณพระคุณเจ้าให้ช่วยด้วยเถิดพอโบกมือให้เพื่อนในรถให้บิดกุญแจ เครื่องยนต์สตาร์ทติดอีกครั้งมันสั่นกระตุกนิดหน่อยก่อนจะทำงานได้ปกติทั้งสามคนโล่งใจไปตามๆกัน รีบกลับเข้ารถขับบึ่งออกไปทันทีแล้วรู้ไหมว่าตาคนนั้นเป็นใครเกษมถามเพราะตั้งใจฟังเอามาก จะอะไรเสียอีกก็คนหากบไงทำเป็นกลัวไปได้ผมพูดขัดขึ้นคิดว่าพวกนี้กลัวเกินเหตุ เกษมอยากรู้เอามากรบเร้าให้เล่าต่อออสถอนหายใจเล่าเองยังเครียดเองก่อนที่จะสรุป นั่นน่ะผีโพงเคยได้ยินบ้างไหมมันจะชอบออกหากินกลางคืน จับกบจับเขียดกินเป็นอาหารแต่กินสดๆนะ ออสเล่าต่ออีกว่าผีโพงน่ะมันจะปรากฏช่วงเวลาแบบนี้แหละเดินท่อมๆไปตามคันนาบ้างตามริมหนองน้ำบ้างเพื่อหาปลาหากบกินและเวลาเดินจะร้องปลาดุก ปลาริมปลาดุกปลาริมไปเรื่อยๆบางครั้งก็เป็นตาแก่ถือโคมไฟบางทีก็เป็นคนหนุ่มแต่มีแสงไฟ เป็นผีที่คนทางเหนือกลัวกันมาก แต่กับผมแล้วผีชนิดนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ฝนตกพอปรอยๆคงจะตกทั้งคืนแน่เราจ่ายค่าอาหารและออกเดินทางต่อกะไปถึงที่พักก่อน4 ทุ่มแสงไฟหน้ารถตัดสายฝนโปรยปลายลงมาไม่ขาดระยะคนขับต้องใช้ความระมัดระวังรีสอร์ทที่จองไว้อยู่ลึกเข้าไปจากถนนสายหลักเป็นรีสอร์ทที่ออสกับทีมงานมาพักประจำเพื่อสะดวกในการออกงานขายปกติจะมาถึงก่อนค่ำในเมื่อดึกออกอย่างนี้แล้วยังไม่ถึงที่พักทำให้ออสเครียดขึมไปถนัดตาผมคุมพวงมาลัยมองหนทางเบื้องหน้ากับกระจกส่องหลังไปด้วยถนนสายนี้เปลี่ยวจริงแล้วยิ่งขับยิ่งไกลทั้งที่ฟังมารีสอร์ทอยู่ลึกไม่เกิน2 กิโลเมตรผมขับผ่านท้องนากับป่าละเมาะน่าจะที่เดิมมา2 หนแล้วผมถามออสรีสอร์ทต้องเข้าไปอีกลึกไหม ออสบอก พี่ขับมาผิดทางแล้วทำเอาผมต้องบ่นทำไมไม่บอกก่อนต้องให้ถาม ตอนนี้ไม่ว่าใครมันก็เหนื่อยและง่วงพอกันแหละ ตอนนั้นเวลาน่าจะราวๆ3 ทุ่มได้ผมขับรถเปิดไฟสูงมาเรื่อยๆเพราะแน่ใจไม่มีรถวิ่งสวนมาผมสาบานได้ว่าไม่ได้คิดเรื่องผีสางในหัวแต่ดวงไฟในทุ่งนาข้างหน้าแสงมันพิกลไม่ได้สว่างจ้าแบบแสงไฟพวกหากบ แสงที่ว่ามันเข้มข้นมีความแรงกล้าอยู่ในตัว ออสไม่ได้หลับเหมือนเกษม สายตาจับจ้องไปที่เดียวกับผม ปากก็บอกว่าอย่าจอดรถนะพี่มันอันตราย มันก็แหงอยู่แล้วล่ะ ไม่มีเหตุให้ต้องจอดรถแถวนี้อยู่แล้ว แต่แล้วเหตุที่ว่าก็สนองเราจนได้ เหมือนแกล้งกันชัดๆ เครื่องยนต์เกิดกระตุกขึ้นมา ผมจำเป็นต้องจอดรถลงไปดูว่าน้ำร้อนไป หรือว่าน้ำมันท่วมหัวเทียน ผมเปิดฉากบ่น มือก็เปิดฝากระโปรงรถ เราลงมาช่วยกันดูเครื่องยนต์กลไก โชคดีเกษมซ่อมรถเป็น อาสาจะดูให้เอง ผมเป็นลูกมือก้มๆเงยๆช่วยจับนั่นนี่ ทันใดนั้นเอง สายตามันผ่านไปเห็นเงาคนเดิน มุ่งมายังรถของเรา แต่เป็นการเดินหันรีหันขวาง ไม่รู้เดินหน้าหรือถอยหลังดี ผมสะกิดเกษมให้ดู แปลกใจไม่แพ้ผมเหมือนกัน ตาแก่คนนั้นไม่ใส่เสื้อ ฝนตกปรอยๆอย่างนี้ไม่หนาวบ้างหรือไง ออสปากคอสั่น เผ่นแวบเข้าไปในรถทันที ปากก็บอกจะสตาร์ทรถให้ ผมกับเกษมก้มหน้าแก้ไขรถต่อไป ปรากฏว่าหม้อน้ำแห้ง เราหันไปมองแถวนี้เป็นท้องนา น้ำท่วมกล้าข้าว เอาถังไปตักน้ำขึ้นมาได้ไม่ยาก ผมหิ้วถังน้ำลงไหล่ทางไป ตักน้ำจากคูขึ้นมา ในตอนนั้นเองที่ผมเข้าไปใกล้คนหากบ ห่างกันเพียงมีคูน้ำกั้น ในตอนนั้นไม่คิดเงยหน้าขึ้นไปดู จนกระทั่งได้ยินประโยคคุ้นหู ปลาดุก ปลาดุก ปลาริม ปลาดุก ปลาริม ผมตัวชาเกือบทำถังน้ำหล่น พอเงยหน้าขึ้นถึงดูออก เจ้าของเสียงบ่นประหลาดเป็นตาแก่ แกผอมมากจนเห็นชายโครง กำลังก้มลงจับกบตัวเป็นๆขึ้นมา แล้วกัดกิน เสียงกบร้อง เลือดกบไหลย้อยมุมปาก พอผมยืนมองนิ่ง ตาแก่จึงหันมาจ้องตาผมทำเอาผมตะลึง เรื่องเล่าของออสดังขึ้นมาในหัวทำเอาใจหายวาบน่ากลัวกว่าที่เล่าไว้เสียอีก เพราะเบ้าตาของแกลึก ดวงตาสะท้อนกับแสงไฟ และเป็นสีเขียวหรือสีแดง และส่องแสงแวว นั่นมันไม่ใช่ดวงตาของคนแล้ว พอเขมือบกบหมดทั้งตัว ตาแก่ก็ค่อมตัวมองไปตามพื้น อันเต็มไปด้วยโคลน ปากก็บ่นงึมงำงึมงำ ฟังไม่ถนัด ทำท่าเดินไปทางอื่น ไม่สนใจคนทางนี้ ในตอนนั้นเอง ผมหันหลังได้หิ้วถังน้ำวิ่งไม่คิดชีวิต กลับมารวมกับพรรคพวก ในตอนนั้นผมไม่กล้าบอกไปว่าเจออะไรมา มาถึงรถก็เข้าไปเติมน้ำ เกษมเอาผ้ามารองกับร้องบอกให้ระวังน้ำร้อนพุ่ง ผมพะวักพะวงหันไปมองด้านหลัง โชคดีตาแก่ย้ายไปหากินทางอื่น ผมกลับไปตักน้ำมาเติมจนกว่าจะเต็ม สาบานได้ว่าหัวใจเต้นแรงมากด้วยกลัวว่าแกจะกลับมาอีก ความคิดชั่วแล่นจี๊ดขึ้นมา เรื่องเล่าของออสมันจู่โจมเข้ามาในหัว แล้วแกจะเป็นอะไรไปได้อีกเล่า ถ้าไม่ใช่ผีโพงอันน่าสะพรึง ผมต้องสลัดความคิดนั้นออกไปจากหัว บัดเดี๋ยวเติมหม้อน้ำเสร็จ สตาร์ทรถติดก็ได้ไปจากที่นี่แล้ว ผ่านไปครู่หนึ่งออสลองสตาร์ทเครื่องยนต์แต่ยังไม่ติด เกษมบอกรออีกหน่อย ตอนนั้นผมไม่น่าหาเรื่องมองไปทั่วเลย เพราะตรงนั้นตรงไหล่ทางในฝั่งของเรา แสงไฟในมือของผมฉายไปสะท้อนกับดวงตาสะท้อนแสงไฟคู่หนึ่ง และเกษมก็เห็นเข้าแล้วเช่นกัน ถึงกับอ้าปากค้างพูดไม่ออก ตาแก่ผีโพงข้ามคูน้ำมาฝั่งนี้ แกเดินเข้ามาใกล้ระยะห่างจากรถเราไม่กี่เมตรเท่านั้น แสงสว่างเรืองๆรอบๆตัว ยิ่งทำให้ดูน่ากลัวขึ้นไปอีก ผมไล่เกษมให้ขึ้นรถ พอปิดฝากระโปรงเสร็จ ผมก็เผ่นตามเข้าไป คว้าเอาพระเครื่องหน้ารถมาพนมมือสวดมนต์ อิติปิโสภควา ดังลั่น เรื่องแบบนี้เจอปั๊บให้รีบหนีทันที เพราะสิ่งนั้นมันไม่ใช่คน ผมจำคำพูดของคนเฒ่าคนแก่ได้ดี ตอนสอนสั่งเด็กน้อยไม่ให้เที่ยวเล่นซนตอนกลางค่ำกลางคืน ไม่คิดว่าภายหน้าจะเจอเข้าจริงๆ ออสนั่งประจำเบาะคนขับ ไม่คิดจะหันมองด้านหลังรถ อาศัยอ่านภาษากายจากเพื่อนก็รู้แล้ว เจอดีอะไรมา บิดกุญแจรถแล้วเหยียบคันเร่ง เดชะบุญรถติด เครื่องยนต์ใช้ได้ เราถอนหายใจดังเฮือก บึ่งรถจากไปทันที เรื่องนี้ผมมารู้ภายหลังจากคนในพื้นที่ ถนนเส้นนี้มักจะมีคนเจอผีโพงบ่อย โดยมากจะเป็นคนนอกพื้นที่ ส่วนคนที่รู้จะหลีกเลี่ยงไม่สัญจรในเวลากลางคืน มีตาแก่คนหนึ่งในหมู่บ้าน เป็นบุคคลต้องสงสัยจะเป็นผีโพง แต่แก่มากแล้ว ชาวบ้านไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย ได้แต่ปล่อยให้เป็นไปตามเวรตามกรรม สำหรับผมประสบการณ์สยองครั้งเดียวก็เกินพอ รอดมาได้เส้นผมไม่มีร่วงสักเส้น หัวไม่โกนก็บุญโขแล้ว ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ